สวัสดีครับ ร้าน300 ออโต้ไบค์นะครับ วันนี้มาดู Honda Forza 350 นะครับ เป็นปี 2021 รถมือเดียวเลยนะครับผม รถร้านเราในเครื่องเดิมทุกคันนะครับ ซื้อไปสบายใจได้นะฮะ ดูเลขไมล์ก่อนครับ 8,000 แท้ๆนะครับ ไม่แท้ผมซื้อคืนเต็มจำนวนที่ซื้อไปนะครับ มาดูคันนี้มีอะไรบ้าง ชุดสีนี่สีเดิมโรงงานครับผม หน้าซิ่งคาร์บอนทำใหม่นะครับ อันไหนทำใหม่บอกทำใหม่นะฮะ ทำใหม่หมดนะฮะ ชิวใหม่นะครับ ไฟเลี้ยวในโคมร้านขวัญมอเตอร์นะฮะ ดูจบๆแล้ว ไม่ต้องไปติดไฟหรี่เจาะเจอให้เสียดายของนะครับ นี่โหลดหน้าลง 2 นิ้ว ยางหน้าใหม่ล้อทอง powder coat ทำใหม่นะครับ สี powder coat เนี่ยดีกว่า 2K เพราะว่ามันแข็ง ทนความร้อนและลอกยากนะครับ นี่ดูหน้าโหลดลง 2 นิ้ว เบาะปาดดำด้ายแดงนะครับ PM Racing งานดี ท่อ PR2 เบิกใหม่0โลนะครับ โช้ค Profender ก็เบิกใหม่นะครับ0โลเหมือนกันนะฮะ เราให้กล่องไปลง ทะเบียนรับประกันเองนะครับผม นี่คันนี้หล่อๆนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องนะครับ ไมล์แท้นะครับ 8,000 ไฟในโคมนะครับ ลูกค้าถ้าเกิดไม่สะดวกมาหน้าร้านนะครับ รบกวนวิดีโอคอลดูรถก่อนโอนมัดจำทุกครั้งนะฮะ ช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับ ยังไงต้องคอดูรถก่อนท่านนะครับ ไม่ก็มาหน้าร้านเลยนะครับเพชรเกษม 81 กระทุ่มแบน ฝากติดตามด้วยครับ รถร้านเราเป็น X Max Forza ซะส่วนใหญ่นะครับ รถเครื่องเดิมการันตีทุกคันไมล์แท้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ